ขั้นตอนและวิธีการกรอกรายได้ในคลิป Reels พามากรอกข้อมูลให้สำเร็จกันค่ะ ไปที่ 3 ขีดนะคะ แล้วก็ไปที่ Dashboard ค่ะ ไปที่การสร้างรายได้ ไปที่ตั้งค่านะคะ ในส่วนของดาวค่ะ เริ่มกรอกข้อมูลกันค่ะ เลือกบุคคลทั่วไปนะคะ เจ้าของคนเดียวค่ะ ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็กดถัดไปค่ะลำดับที่2นะคะ ใส่ประเทศที่คุณอยู่ แล้วก็ใส่บุคคลธรรมดานะคะ แล้วก็กดถัดไป ขั้นตอนที่ 3 กรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ วันเดือนปีเกิดแล้วก็กดถัดไปค่ะ ค่ะ ใส่ตามข้อมูลที่เขาแจ้งมานะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ ลำดับที่ 4 ใส่หมายเลขธนาคารเจ้าของบัญชีนะคะ แล้วกดถัดไปค่ะ คลิปหน้านะคะจะพามากรอกการเพิ่มข้อมูลภาษีของคุณนะคะ วิธีการกรอกกรอกแบบไหน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ค่ะ คลิปหน้าขอบคุณค่ะ